Shall we begin? Let's begin.
ก็คือคันนี้ความเด่นของมันก็คือมันไม่ได้ใหญ่อย่างเดียว แต่ว่า
Shall we begin?
ความใหญ่ของมันเนี่ย balance มันดีด้วย เครื่องยนต์ ระบบเบรกช่วงล่าง คือมันดีหมดอ่ะ มันมันอารมณ์เหมือนเราขับ รถแบบ รถ เอ่อ เอส ยู วี กึ่งสปอร์ตถ้าเป็นรถรถยนต์อ่ะนะมันมันมันค่อนข้างที่แบบว่าไปได้แบบไกลๆก็ไม่เหนื่อยแฮนด์เฮินเวลาจับเนี่ย คอมันไม่หนักเลย คือมันขี่แบบว่าสบายอ่ะทุกทีเนี่ยถ้าสปอร์ตเราต้องแบบต้องเกร็งมืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ต้องเกร็งเลยมันไปสบาย แล้วก็จอเจอมันบอกหมดดิจิตอลดีหมดเลยล่ะพูดง่ายๆ แล้วมันแต่ว่าในเมืองมันก็ไม่ดีอย่างก็คือมันไม่ค่อยคล่องตัว ระบบเบรกมันดีมากนะ เราแค่ใช้เบรกมือเนี่ย มันก็ช่วยเบรกหลังด้วยนะ อืมเนี่ยมันดีตรงนี้แหละ <laughs> คุ้มสมราคามันนะครับ รถราคาล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะ ถือว่ามันให้มาโอเคเลย มีกล่องสัมภาระ ก็คือเดินทางอ่ะ ถ้าใครชอบเดินทางเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลย ไปได้ไกลเลย ผมว่านะไปเชียงใหม่เนี่ยสบายๆขี่แบบ สบายๆไปกับเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยชิลเลยอ่ะ โอเคเลยทุกทีไม่ค่อยไม่ค่อยขับมอไซค์นะ วันนี้มารีวิวเพราะว่ารู้สึกว่ามอไซค์คันนี้แม่งแม่งใช่เลยสำหรับคนขี่ไม่เก่งก็มาได้ ไปได้เลยแหละออกทริปกับเขาได้เลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่างเงี้ย พวก เอส พันเงี้ยโอ้โหตายเหนื่อยไอ้อย่างเงี้ย แรงด้วย ขี่สบายด้วย ขี่ไกลๆไม่เมื่อยด้วย คนนั่งก็สบายนะ คนนั่งนี่มีที่พิงด้วยเห็นเปล่า พิงปี๊บได้สบายๆแจ๋วเลยครับ แนะนำเลยถ้าใครแบบสาย touring นะ ชอบขี่ไกลๆ อยากจะแบบ feeling สบายๆ เครื่องแรงแซงง่าย คันนี้เลย แล้วก็เวลาเลี้ยวเวลาอะไรมั่นใจเลยนะ มีตัวใส่ จี พี เอส ด้วยแต่ต้องซื้อเพิ่มนะ ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้มันมากับศูนย์เลยแต่ต้องซื้อ จี พี เอส ที่ศูนย์เพิ่มสามมาลองสตาร์ทดู ฟังเสียงก่อนเลย อย่างแรกฟัง ถือว่ามันก็ไม่หนวกหูขี่ไกลสบาย feeling การขี่อย่างที่บอก โอเคเลย ต้องลองต้องลองนะครับ ใครสนใจ หาลองได้เลย
Shall we begin? Let's begin now.
ไกลสบายมาก
โอ้โหโคตรกลัวเลยโคตรแบบว่า แต่อันนี้แบบว่าแบบลูกระนงระนาดนะสัมผัสของลูกระนาดแล้วก็ แบบหลุมแบบอะไรเงี้ย ถ้าไม่รู้สึกนะถ้าไม่รู้สึกเนี่ยแม่งเนี่ยเมื่อกี้อะลูกระนาดเลยนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็สะเทือนเหมือนกันนะ
โอ้ ไข่แตกแล้วอย่างเงี้ย
เออแต่อันเนี้ยแบบแม่งขึ้นหลุมลงลูกระนาดแบบแม่งไม่รู้สึกเลยเลย
ยืนเลยดีกว่า
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ขอยืนขอยืน
<laughs> เอายืนหน่อยเมื่อย แต่มันไม่ได้ไม่ได้เมื่อยอย่างนั้นหมายถึงว่าขี่แล้วก็รีแลกซ์ได้ไง
อ่ามันรีแลกซ์ได้ นี่ลูกระนาดนะดูดิรถใหญ่ยังขับดีขนาดนี้ แต่ จี เอส ไม่เลยว่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ได้ไม่จริงๆไม่ต้องเบาก็ได้ไปเลยมันก็ไม่รู้สึก
เนี่ยข้างหน้าลูกระนาดนะคะ
เนี่ยดูมันรู้สึกที่ไหนอะไม่รู้สึกโต๊ะแม่งทำมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว เราก็เบาหน่อย
เออมันโค้ง
ถนอมรถหน่อย
ไม่ใช่มันโค้ง อยากให้ Golfza รีวิวอะไรนะคะ inbox หรือว่าเอ่อกดข้างล่างได้เลยนะคะ ว่าแบบอยากให้รีวิวอะไรเดี๋ยวจะหาสรรหามารีวิวให้นะคะ
เออ
วันนี้เราก็รีวิว จี เอส นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์
กดแชร์กด
subscribe
ตั้งยิ่งกระดิ่ง
ดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้ง ให้ Golfza เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ
อ่า
Shall we begin?
ล้อหน่อย ไอ้เหี้ยกว่าจะมาได้
ถึงแล้วนะคะจุดหมาย
อ๋อ
เฮ้ยขอลงหน่อยขอท่าลงหน่อย
อ่าลงลง
ไม่ต้องเอาลงก่อนพี่
ก็ลง
ลงยังไงอะ
เราต้องเอานั่นลงก่อนแล้วก็พี่อุ้มก็
เออ
เออพี่อุ้มก็ยืน
ยืนเลยยืนแล้วก็
เออแล้วก็ขาลง
ไขว้เท้ามา
เอออย่างนั้นแหละ
อ่ะเมื่อกี้บอกอยู่บ้านใหม่
มาแล้ว
อ่ะไหนอะสเก็ตเล่นให้ดูหน่อย
ยังกำลังมา
อ้าว
รอรอรอทุกคนรอสเก็ตกันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเบาขับ
แม่งขี่โคตรดีพี่ไปซื้อป้ายแดงแล้ว
เฮ้ยมันขับดี ไปลองได้นะ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไปนั่งมาใช่ป่ะ
สบายมากสบาย
ทุกทีกลัวมากเลยมอไซค์
บอกเลยว่าที่มึงขี่มาเนี่ยคันนี้ขับดีสุดแล้ว
ทุกทีกลัวมอไซค์นะ
พี่เป็นคนไม่ขี่มอไซค์คันนี้แม่งโคตรถูก
แต่พอคันนี้นะ รู้สึกนั่งเราปลอดภัย
นิ่ง
นั่งแล้วปลอดภัย
รู้สึกแบบเออทำไมเขาถึง
นั่งไม่ค่อยเมื่อยเหมือนไอ้เนี่ย
พวกพวกเมวินก็ใช้อย่างนี้นะเม
เหมือนไอ้
อืม
วินใช่ป่ะตอนนั้นหนูไปบุรีรัมย์เขาขี่มาเป็นขบวนเลย
ไอ้ไอ้เนี่ย เขาเรียกรถอะไรวะเนี่ย
โคตรเท่อะ
ไปลองเลย
เว้ยพี่แม่ง
เฮ้ย ของไม่มาแล้วต้องลองเร็ว
ยายแม่อย่าทำของเขาล้ม
ต้องลองต้องลอง
เบื่อกับการขี่มอ
ใหม่มาเนี่ย คุณต้องลองค่ะ
This is not a drill.
Repeat, this is not a drill.